อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะฮะเวลาเราชมการถ่ายทอดสดแบบนี้นะฮะก็คือเวลา
อืม
เราดูภาพเสร็จปุ๊บจะต้องมีเสียง
<gasps> เสียงอะไร
ในการบรรยาย
บรรยาย
เสียงในการบรรยายว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเราคิดตามแล้วก็มีการวิเคราะห์ด้วยมีการ
อืมอืม อ่า
รายงานนะรูปแบบการเล่นมันทำให้เรามีอรรถรสเพิ่มอรรถรสในการรับชมมากยิ่งขึ้น
ใช่ ถูกต้องค่ะ ซึ่งการแข่งขัน VNL 2024 ในครั้งนี้นะคะ เตรียมผู้บรรยายมืออาชีพมากประสบการณ์ ร่วมบรรยายจะมีใครบ้างไปฟังเสียงพวกเขากันเลยค่ะ
แรกมาดีครับจ่ายมาด้านหลังตีโดนบล็อกครับโอ้โหนี่จังหวะขึ้นของชัชชุออนครับลูกนี้
จังหวะมาแล้วค่ะ
ครับเอาข้ามมาก่อนแล้วเล่นอีกแล้วครับโอ้โห
โอ้
จ่ายมาอัชรพรตีสวยเลยครับ แล้วก็จ่ายมาไหลหลังคราวนี้โดนบล็อกครับโอ้โหแล้วไล่มันเหลือแต้มเดียวแล้วครับ
โอ้โห โอ้แล้วก็บล็อกคนเดียวด้วยนะคะ
จ่ายมาลูกนี้เรียบร้อยครับ
อื้อฮือ
แล้วก็ปิดแมตช์นี้ไปได้ครับ
เอาละครับ เรามาต้อนรับกันเลยนะครับนี่คืออดีตมือเซตทีมชาติไทยที่ผันตัวมาเป็นผู้บรรยายและกูรูวอลเลย์บอลนะครับคุณวรสวิเศษสิงห์ครับเรียนเชิญครับ ต่อด้วยอดีตนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยในช่วงปี 2532 ถึง 2542 คุณบุษบันจันทรารังสีครับ
และต่อกันที่ นันทการเพชรพลายนะคะอดีตนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยตำแหน่งหัวเสาในช่วงปี 2537 ถึง 2545 ค่ะ
และอีก2ท่านนะครับที่ร่วมบรรยายในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะครับแต่วันนี้ติดภารกิจไม่สามารถที่จะมาร่วมงานได้นั่นก็คืออาจารย์สุวัฒน์ กลิ่นเกษรหรือว่าณติงฮาร์ดคอร์และก็คุณต้องสุภชัยจิวะอุดมทรัพย์นะครับอีก2ท่านรวมกันเป็น 5ท่านที่จะมาบรรยายกัน
ค่ะ ก็เป็นตัวแทน 3 ท่านที่จะบรรยายเกมการแข่งขันเพิ่มอรรถรสให้กับผู้ชมนะคะโดยปีนี้ก็ถือว่าพิเศษจะมีการวิเคราะห์ก่อนเกมด้วยนะคะคราวนี้เราจะมีเทคนิคหรือว่าเราจะมีข้อมูลอะไรเด็ดๆปังๆมานำเสนอบ้างคะน้องรุ้จ้า หนูก่อนเลยค่ะ
เชิญครับ
ก็หลักๆก็คงเป็นการวิเคราะห์เกมก่อนแข่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ปีนี้ครับการถ่ายทอดสดเนี่ยจะเพิ่มเวลาช่วงก่อนเนี่ยเพิ่มมาอีก15นาทีนะครับก็จะเป็นการพูดคุยกันว่าคู่ที่เรากำลังถ่ายทอดสดเกมจะเป็นแบบไหน
ค่ะ
นะครับแล้วเราจะอาจจะเสริมด้วย ประเด็นสำคัญในสัปดาห์นั้น
อืม
ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างเพราะว่าในการแข่งขัน VNL เนี่ย ทุกสัปดาห์มันจะมีอะไรให้พูดถึง
ครับ
มันจะมีเรื่องเหตุการณ์บางอย่างที่สำคัญหรือว่าน่าสนใจอะไรเงี้ยก็เอามาพูดแทรกตรงนี้ด้วยนะครับก็เพื่อแบบเป็นเกร็ดให้ท่านผู้ชม
อืม
ได้น่าดูมากขึ้นอะไรประมาณนี้
คือเป็นข้อมูลเพิ่มเติมเพราะว่าในเวลาบรรยายก็อาจจะใส่ตรงนั้นไม่ทันง้างตบไปแล้วใส่ไปไม่ได้เกมมันไปแล้ว
ใช่ ครับ คือ เวลาเกมเล่นส่วนใหญ่เราจะพูดถึงภาพหน้าจอก็คือเกมมากกว่า
ค่ะ
อือฮึ
อาจจะสอดแทรกได้บ้างแต่ว่าถ้าเปิดโอกาสให้คุยตรงนี้มันก็ทำให้พูดถึงข้อมูลต่างๆการวิเคราะห์เกมรูปเกมอาจจะถือรวมถึงรูปแบบการเล่นด้วยก็ได้นะครับแล้วก็ประเด็น
อืม
ไฮไลท์ในแต่ละสัปดาห์ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ VNL ณ สัปดาห์นี้
อ่า
ครับ
เอมีอะไรจะเสริมไหมจ๊ะเพราะว่าวรุษเนี่ยพูดไปหมดแล้ว
<laughs> ไม่ค่ะก็คือสำหรับเอก็คือการวิเคราะห์เกมก่อนแข่งนะคะสิ่งสำคัญก็คือว่าเราอยากจะพาท่านผู้ชมนะคะเข้าไปชมเกมที่อย่างที่น้องรุธบอกค่ะบางจังหวะบางเกมอ่ะมันจะมีจุดที่เอ๊ะทำไมเขาเล่นลูกนี้หรือว่า
ค่ะ อืม
บางทีลูกแบบนี้กติกาณเวลานั้นเขาเป็นยังไงตรงนี้ค่ะกติกาต่างๆที่อัปเดต
ให้ความรู้
ทางทีมผู้บรรยายก็จะเอามาให้ความรู้กับท่านผู้ชมแล้วก็ชวนท่านผู้ชมสนุกไปกับเกมการแข่งขันนะคะ
แล้วมีจะเสริมไหมคะเรื่องนอกจากเรื่องของ การอัปเดตกฎกติกาหรือว่าการให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ค่ะก็จริงๆแล้ว เรื่องของการวิเคราะห์เกมเนี่ยก็จะมีอยู่แล้วในทุกแมตช์แข่งขันนะคะแล้วก็การให้ความรู้อย่างพี่เอ๋เนี่ย
ค่ะ
จะให้ความรู้ด้วยว่าเทคนิคการเล่นรูปแบบการเล่นเนี่ยเป็นแบบไหนสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูหรือเพิ่งเป็น แฟนคลับรุ่นใหม่นะคะก็จะรู้ทักษะการเล่นวอลเลย์บอลในเบื้องต้นด้วยแล้วก็จะมีการให้ข้อมูลไปด้วยแล้วก็พูดถึง กฎกติกาใหม่ๆเนาะที่ในแต่ละปีเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละปีเราก็จะ
ครับครับ
อืม
พยายามอัปเดตให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รู้กันค่ะ
ค่ะ
ในมุมของผู้บรรยายจะต้องเห็นเกมเยอะมากถูกต้องไหมฮะทุกทีมเยอะมาก น้องๆนั่งอยู่ตรงนี้แล้วในมุมของเราเองนะส่วนตัวนะครับโค้ชเราได้ถามไปแล้วว่าจะต้องไปอุดรอยรั่วตรงไหนแต่ในมุมของ3ท่านที่เป็นกูรูด้วยดูเกมด้วยและเห็นทั้งหมดเลยนะ
อืม
อยากจะให้คำแนะนำน้องๆส่วนไหนจุดไหนผมว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นประโยชน์
อืม
อีก จุดหนึ่ง อันนี้เป็นมุมส่วนตัวมันไม่ใช่
ไม่กล้า
แชร์กันคุยเล่นๆสนุกๆเออ
ก็แชร์กันฮะเราถกกันครับถกกัน
ก็คงจะผมอาจจะอิงอย่างที่โค้ชยะบอก
อืม
ก็คือว่าด้วยความที่ nature ของวอลเลย์บอลเนี่ย นักกีฬาที่สูงกว่าเนี่ยมันได้เปรียบอยู่แล้ว
อืม อืม
เพราะนั้นก็อาจจะต้องทำอย่างที่โค้ชยะบอกนะครับก็อาจจะต้องเน้นในเรื่องของเกม
อืม
defense
อืมอืม
ขึ้นมาแล้วก็ทำ counter attack ให้ได้ตรงนี้
อืมอืม
เพราะว่าจากที่ผ่านมาใน VNL เนี่ยต้องบอกเลยว่า เราเจอคนที่ สูงกว่าเราเกือบทั้งหมดเลยถ้าสู
อืม
อืม
สีกับเราจริงๆเนี่ยถ้าเฉลี่ยความสูงนะ
ฮะ
ก็จะมีญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นอ่ะ
กับเกาหลีที่พอๆแต่ว่าที่เหลือเนี่ยคือแบบโอ้โหเราเจอแบบ
คือเขาจะ
2 เมตรก็มีอะไร
ฮะ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ฮะ
มันก็อาจจะต้องหาวิธีการในการรับมือกับเรื่องพวกนี้
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งว่าปีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่ามันมีโอลิมปิกใช่ไหมครับ
อืมอืม
แล้วก็ทุกคะแนนทุกแมตช์เนี่ยมันสำคัญ
อืม
นะครับถ้าเราจะมุ่งเน้นไปตรงนั้นก็ต้องทำเรื่องนี้ให้ได้ ครับ
อืม
ท่านอื่นมีอะไรเสริมไหมฮะ
ค่ะสำหรับพี่เอกก็ ในเรื่องประสบการณ์ของน้องๆนะคะเราไม่กล้าเลยที่จะบอกแบบแนะนำน้องๆแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นผ่านจอก็คือว่า เราอยากสนับสนุนหรือส่งกำลังใจให้น้องๆมีการปรับตัวเองระหว่างเกมการแข่งขันนะคะเพราะว่า
อือฮึ
เขาก็สเกลเราในขณะเดียวกันน่ะโค้ชไม่สามารถบอกอะไรได้
ค่ะ
ตลอดเวลา
อืม
อือฮึ
เพราะฉะนั้นนักกีฬานั่นแหละค่ะที่จะต้องเป็นคนพลิกเกมในระหว่างทำเกมการแข่งขันแล้วก็ลูกอะไรที่เราอยากเล่นเล่นไปเถอะค่ะมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วเพราะฉะนั้นเล่นกับคนสูงอ่ะ
อืม ค่ะ
เราจะลุ้นให้น้องๆอ่ะดีไซน์เกมการแข่งขันให้มันแบบพยายามหนี บล็อกสูงๆของต่างชาติทางยุโรปให้ได้อันนี้ก็ฝากน้องๆว่า
อืม
อย่าไปเครียดกับมันเล่นให้สุดๆแล้วเล่นให้สนุกกับทุกเกมการแข่งขันนะคะก็ส่งกำลังใจให้น้องเสมอค่ะ
อาค่ะส่งกำลังใจให้น้องนะคะ
ค่ะ ในส่วนของเป้นะคะคือจริงๆแล้วอย่างที่พี่เอ๋บอกอะเราไม่กล้าที่จะไปบอกน้องว่าเอ้ยน้องดีไม่ดีตรงไหนแต่ว่าอยากส่งกำลังใจแล้วก็อยากให้ทุกคนเล่นเต็มที่แล้วก็อย่างสำคัญที่สุดก็คือสุขภาพแล้วก็
อืม
การดูแลตัวเองค่ะอยากให้น้องๆได้ดูแลสุขภาพเพื่อที่จะพร้อมสำหรับการแข่งขันทุกแมตช์ค่ะ
อืมนะคะก็เรียกว่าให้กำลังใจแล้วก็ให้ทริกส่วนตัวที่จะทำให้น้องเนี่ยไปได้ไกลโดยไม่กดดัน
ฮะ ถูก อันนี้เป็นประโยชน์นะ
ค่ะ
ผมมองมันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับไอ้คำชมอ่ะทุกคนชมได้ครับแต่ถ้าเรามาบอกว่าตรงเนี้ยคุณควรแก้ตรงนี้นะอันนั้นจะเป็นประโยชน์กับเราครับเพราะเราจะได้แก้
อืม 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 อืม
เราจะได้ดีขึ้นนะฮะผมถึงถามคำถามนี้เพราะว่าน้องๆเขานั่งฟังอยู่ก็จะได้เป็นประโยชน์นะครับผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์
ค่ะ อืมขอเสียงปรบมือให้คุณทินค่ะเออ
จะตบมือผมทำไม
เธอพูดด
สามคนนี้สิ
ี พูดดีไงเออ well said
ดีครับ
แหมไม่ต้องอวยกันเองกับพี่
เอออวยกันเองก็ถือว่าเป็นข้อคิดที่ฝากไปถึงน้องๆเพราะว่าในฐานะที่พี่ก็เป็นอดีตทีมชาติ
นะครับ ครับ ถูกใช่ไหมมันเป็นประโยชน์อยู่แล้ว
แล้วก็ภาคบรรยายอยู่ด้วย
ถูกต้องครับ
ก็ขอบคุณทั้ง3 ท่านเลยนะคะ
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้นี้ผมฟังพี่วรุษผมต้องหลับตาอ๋อเสียงนี้เองคุ้นเคยเนี่ยเสียง
ทำไมอ่ะ คุ้นมากเลยเนาะเออ
ต้องเสียงนี้
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับครับครับสวัสดีครับ